มื้อนี้มาตามน้าจารย์ พอดีเพิ่นหยุดงาน ธรรมดาน้าจารย์นี่เพิ่นหาตัวยากอีหลีค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปทำงานอวน มื้อนี้เป็นมื้อหยุดเพิ่นก็เลยมาตาม เพิ่นให้มาแล้วสูตรคำนวณเพิ่น เน้นบนเน้นล่าง จะเป็นตัวใดลองไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับลุงจานครับ
อ่าดีไปเลย
จ้า
วันนี้ก็มาตามในทางลุงจานเนาะ เลขคำนวณนะครับงวดก้อน เขายังลุงเขาเรียกวิ่งบ่
มัน วิ่งเก้าล่างก็ไปขึ้นบน
อืม
วิ่งบนหาหกก็ไปลงล่าง <laughs> สลับกันเลย
สลับไปเลยวะ
เออ
อ๋อวิ่งได้มาสลับอ่ะ
ยังว่า
เอาละผมแก้มือต่อเนาะอืม
แม่น
แก้มือใหม่ แล้วนี่
สูตรมา ศูนย์หกก็ว่ามันออกแล้วก็ตัดออก
อืมโอ้วันออกไปแล้ว
อืม
เลยเอาออกเนาะ
นี่
อ๋อเสียดาย เอาเอาไว้พี่น้องนะครับสำหรับในทางลุงจานเฮานะครับ นึกว่าสูตรสามตัวมันนี่มากแห้งอีกแล้วมัน
เนาะ มันมาตรงอีกแล้วนะ
ตรงแบบไหนครับลักษณะการตรงมันนะ
ตรงก็คือ ลักษณะตรงนี่มันหลักร้อย คือสี่สูตรมันมาตรงกันหมด
โอ้เลขสี่สูตร
แมน
คือหัวเจ็ดแปดบ่
แมนแมนงวดแปดเจ็ดนั่นนะ
เออที่เขาว่าให้สามตัวมันใจคักกันนะ
แมนแมนมันมาอีกแล้ว
โอ้ไว้แล้วเอาขึ้นมาไว้เลยมันเนี่ย
เออ จังว่า
แปลกเนาะ
เออ
ปกติโดนได้กี่มา
แต่ว่ามามันก็เป็นเลขพองามบัดนี้
อืม
จะ
ว่า
จะเบิ่งแล้วนะมัน ส่วนมากมันสิเขา เอายังไงย้อนหลังไปห่างเป็นหางวดพอดีล่ะ
อืม
นี่งวดที่หก มันสิเข้าบน ตรงๆแค่สองงวดนอกนั้นมา เข้าล่าง
อืม
เข้าล่างสามงวด
ครับ
บัดนี้งวดที่หกนี่มันสิไปล่างหรือไปบนนั่นนะ
อืม ว่าไงสู่สามตัวส้นกันสี่สี่ชุดเลยวะเนี่ย
แมน
อันที่ว่าเคยว่าเจ็ดปีทั้งมาที่เนื้อน่ะ
เออ
งวดนี้มาไว้อีกแล้ว
แมน
เอา คือว่างวดนั้นว่ามาไว้นี่ออกเจ็ดแปดเนาะ
ออกแปดเจ็ดงวดน่ะ
เออเอาไปเจ็ดแต่ว่าเขาเขาลงให้สามตัว
แมน
เอฟซีของมันใจแต่เลขสามตัวตัวห้าตัดหรือสองตัว
แมน
อืม
แล้วมันใจบนมันไปลงล่างมาล่ะมันน่ะ
ครับ ว่าไงส้นกันแล้วเนาะเอา
แมนส้นกันแล้ว
ส้นกันแล้วส้นไว้พร้อมกันเนี่ยเอาเป็นดวงเอฟซีล่ะ แต่คนว่าเหลือว่างาม
อืม
พี่น้องลองพิจารณาเอาเนาะ
แมน
วันนี้ต้องตัดเนาะวันนี้เนาะ
แมน
ว่าไงอย่าเด่นถามตัวตรงๆ
เออ
ตัดหรือน้ำแดงวันเนี่ย
บ่บ่กล้าอันรับประกันแล้วสามตัวตรง
เออ เอาไปว่าตัดสองตัวเด่นเนาะ
แม่น
นะครับแต่ว่าส้นกันแล้ว อืม
อาจจะไปบนไปล่างก็ได้นะ
เออ
ว่าบ่ได้รับประกันว่าบนอย่างเดียวแล้วบัดนี้
ครับ
แค่ที่สิได้เงินบ่ได้เงินนี่นะ <laughs> เออย้อนมั่นใจโพด
อืม เนาะอ่า อันเจ้าพูดแล้วไอ้ซี่ก็เว้าอยู่ซื้อสามตัววัดไว้ก็ได้
เออ นั่นละ
บ่จากชแนลสามตัวอย่างเดียวสามตัว
เออ
จนว่าตัดเลยจะคนแล้ว
แม่น
นะครับ
มั่นใจโพด
เอาเอาเด้อพี่น้องชุด สูตรสามตัว สี่สูตรส้นกันเบิดแล้วเด้อนะครับส้นอีกแล้วครั้งนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเรียกว่างามพี่น้อง ตัดเลยเอานะครับเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
อืม แต่ว่าเนี่ยยังก็เกิดขึ้นได้ดอก
เออ
เนาะนะครับว่าว่ามีไผว่าเลยครับ
เออ
ไปเห็นมันลอยได้มาเลยดอกว่าพูดว่าดักอะไร
แม่น
เออมันบ่มีอย่างแน่นอนเนาะไปตื้อเนาะ
เออคือว่าหันว่าสิบกว่างวดอยู่บัดงวดนี้ก็บ่อยู่
อืม
มันเอาแน่นอนบ่ได้คือว่าน่ะ
ครับผม อืมเอานะครับมาตัวใดลงส้นกัน
สองหนึ่งสาม
อื
เท่านั้นล่ะ
มเรียกเรียกมาตัวเนาะ
เออ
แล้วสลับตำแหน่งคือ
แม่น
สองหนึ่งสาม
อืม
ไอ้จัดสองหนึ่งสองสามหนึ่งสาม
แม่น
ลุงมาตัวใด
ถ้ามักมัน ถ้าตามสูตรมันมันก็เป็น สองสาม
สองสามมา
แม่น
อ่านะครับเป็นว่าสองตัวสองสามเนาะ
แม่น
อืม แล้วบานนี้ มีจุฬางนะมันครับ
แม่นแม่นจุดล่าง
มาได้วิ่ง
วิ่งหนึ่งกับเจ็ด
อ๋อ
แต่ว่ามักมักหนึ่งอยู่ตอนนี้
เอาหนึ่งเนาะ
เออมักเจ็ดอยู่ตอนนี้
เอามาเก็ตเนาะหรือวงเก็ตให้เนาะ
อืม เออ
มีตัวใดเนี่ยครับ
มันมี เจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดสี่ แล้วก็ ตัวกันก็คือ หกห้ากับสามสอง
อืมเนาะ
ตัวกัน
อาจจะไปบนไปล่างเนาะเรียกสูตรสามตัวส้นกันเนาะ
แมนแมนบ่บ่แน่ใจ
เอาตามนี้เด้อนะครับ
อืม
เพิ่นว่ามาแล้วเด้อนะครับ สูตรสามตัวสี่สูตรส้นกันนะครับครึ่งวัดเจ็ดแปดห้าล่าสุดแปดเจ็ดห้านี่ละนะครับมาส้นกันอีกแล้วมาส้นไว้ก็ผิดปกติอีกแล้วเพิ่นว่า
แมน
นะครับเพราะว่าตอนเรียกบางงามเพิ่นว่าตัดเลยเนานะครับ สองหนึ่งสามเด้อครับตัวมาส้นกันนะครับตัดให้สองหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสามนะครับส่วนเลขล่าง วิ่งหนึ่งกับเจ็ดเพิ่นมักเจ็ดเด้อนะครับจับหางมีเจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดสี่หกห้าแล้วก็สามสองครับวงไหนคือเจ็ดแปดกับสามสองเนาะนะครับ
แม่น
แต่ว่าสูตรส้นกันสามตัวสี่สูตรเนี่ยเพิ่นมักสองสามเหมือนกัน ก็เลยวงทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
แม่น
ตามนี้เด้อนะครับ
เพราะว่ามันรับประกันบ่ได้นะ
อืม
พอมาย้อนหลังสามงวดมันก็ออกลางบัดนี้
อืม ครับผม ก็ถือว่า ไม่ดีเนาะ สำหรับแนวทางของลุงจันทร์นะนะครับ
แต่ว่ามันก็ออกตัวเขาบ่มักบ่บ่มักเลขบ่งามนั่นล่ะ
เออก็ว่าแน่กันนะ
เออ
อ่าสิบสามก็จะถิ่มได้พี่น้องเนาะเพราะไว้เลขกี่ไร่
เออ
อืมให้ซื้อสิบสามคือซื้อสามหนึ่งก็ได้ประมาณ
แม่น
นะครับมีสีดอกคือกันนะครับ เนี่ยก็เกิดขึ้นได้เนาะ
เคยออกเอิ้น หนึ่งสามสอง
อืม เคยเลยเนาะ
เคยเลี้ยงกันนี่แหละ
สามสามเรียกง่ายบ่หรือเรียกสามตัวหน้า
เลขง่ายๆแล้ว
มันเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายตัว
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ
โอ้ เคยมีมาเนาะ
เคยมีออกปีใดว่า
ปกติลุงมาเลขสูตรสามตัว
หนึ่ง
มันจะส้นกันเนี่ยโดดดีจังคน
แม่นโอกาสส้น
ครั้งแรกนี่ครั้งแรกนี่เว้น สองปีบ่
เจ็ดปีไปแล้วเออบัดมาเทียสามนี่มันตั้งแค่ปีกว่า
เจ็ดปีเห็นวะ วันนี้เว้นจากเขาบอกกันท่านพ่อสองสามเดือนเนี่ย
ๆเออ
มาได้จังไดอีก
จังว่า
นั่ง
ไล่ เบิ่งในตำรานี่
อืมทวน
ไล่
ตัวคนนะครับมันเยอะไปตลอดได้นะ
พวกน่ะ
มันหน่อยเถอะมันเด้
เออบัดจังนี้เอามาท่วมอีกแล้วว่ะแต่ว่าเบิ่งเลขบ่งามแต่ว่า
อืม
เอาที่ ถ้าเน้นคือเน้นสามสองสองสามนั่นล่ะแต่ว่า
อืม
ถ้ามันว่ามามาลางถ้า เจ็ดว่ามาลางนะ สามสองสองสามนี่ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย
อืมเนาะโอ้ บอกข้าวเราพี่น้องนะครับ สำหรับเลขลุงจานในวันนี้ได้ครับเลขชุดสามตัว โซนกันสี่ชุด
เพราะว่าตัวกลางนี่มันมันสิบ่ได้จับใส่จักเที่ย
ครับ
สามงวดคือหลัง
อืม
มันสิเอาแค่ตัวหน้ากับตัวท้ายมาจับใส่กันเพียงแต่ว่ามันกลับ
อ๋อ อืมงวดสิไอพี่น้องจำได้งวดมันออกอย่างก็สามตัว
ไอ้ มัน
สามเจ็ดแปดหรือสามแปดเจ็ด
มัน
เนี่ย ที่ที่ลุงบอกล่าสุดนี่นะว่าส้นกันนะ
ส่วนกันมันเป็นแปดหกเจ็ด
ที่มันมันออกเจ็ด แปดหกเจ็ดว่ะ
เออ แต่มันออกแปดเจ็ดลาง
อืม เนาะเขาก็ตัดกันวันนี้เขาหักได้พี่น้อง ส้นมาแล้วนะครับส้นแบบ แบบไว้ก็ผิดปกติก็ถือว่าเป็นดวงเฮาล่ะ
เออ
พี่น้องมักเลย
ไว้แล้วก็เลขว่างามอีก <laughs> ก็หมายเลขว่า
เออ
ว่าเข้าตาเลย
เอาก็เปลี่ยนเนาะมัน
เออ
มันยังเกิดขึ้นได้เนาะ
เออ
อืมอืม มันต้องยกหัวจอดตัวใด
เออ
สูตรมากนะครับวางนะครับเนาะอืม
แม่นเอาตามสูตรแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันใจเลขล่างนี่ละ ระหว่าง เจ็ดนี่ละหลักเจ็ดนี่บอกว่าเจ็ดเป็นหลักสิบล่างนี่งวดนี้
ครับ
ถ้าสามสองสองสามมามาเด้
อืม นะครับก็โชว์ๆมันๆกัน สำหรับแนวทางของ ลุงจานเนอร์นะครับชุดสามตัวส้นกันนะครับ อืม ตามนี้แหละครับ สองหนึ่งสามสองหนึ่งสองสามหนึ่งสามนะครับเลขวิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะครับจะมาเจ็ดแปด กับเจ็ดสองเจ็ดสี่หกห้าสามสองวงให้เจ็ดแปดกับสามสองเนอะนะครับตามนี้ให้ช่วงให้มาน้ำลุงจานเด้อนะครับ ขอบคุณลุงจานหลายๆที่แม่ปันแนวทางดีให้ นะครับในวันนี้ก็
เดี๋ยวมันเป็นไรอีกก่อน
ไล่คืนหนึ่งเนาะจะคอยนอนมารับคืนหนึ่งสุดท้ายนะ
เออ เออ
ครับผมขอบคุณลุงจานหลายเด้อนะครับอ่าสวัสดีครับ
อ่าว่าดี
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า